ทางจังหวัดครับท่านรองว่าการจังหวัดรวมทั้ง หัวหน้าส่วนราชการนะครับและก็ทางผู้นำชุมชน ทางศูนย์ราชการได้มาให้การต้อนรับวันนี้ครับ ก็ผมก็เห็น เห็นแผนก็ดีใจที่ท่านได้ในในการขับเคลื่อนก่อนนี้แล้วครับ แต่ก็ตามผม ได้ติดตามสถานการณ์ที่จังหวัดน่านมาพอสมควรนะครับ แล้วก็เมื่อสัปดาห์แล้วก็ได้ทางท่านรัฐมนตรีได้ก่อนได้นำยุทธศาสตร์ เกี่ยวกับการแก้ปัญหาจังหวัดน่านทั้งทั้งภาพรวมของทั้งหมดนะครับเรื่องเกี่ยวกับการบุกรุกเนี่ยเสนอต่อท่านรัฐมนตรีเพื่อทราบนะครับ ก็ได้เห็นยุทธศาสตร์ของการขับเคลื่อนเจ็ดด้านด้วยกันนะครับ แล้วก็ ผมก็ คิดว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญ ในบทบาทของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงนั้นมีมีชาวเขาอยู่นะครับเป็นศูนย์ชาวเขาอยู่ และก็ที่ชาวเขาตรงนี้เราเรามีประชากรที่รับผิดชอบอยู่ เกือบหนึ่งแสนคนด้วยกัน หรือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในพื้นที่ วันนี้ผมจึงลงมาเพื่อจะรับทราบปัญหาและก็อาจจะ สอดรับกับที่แผนจังหวัดกำลังเดินนะครับ แต่ก็ตามนะครับ ก็เห็นทางจังหวัดได้ขับเคลื่อนให้ ประชาชนมีส่วนร่วมหรือให้ชุมชนมีความเข้มแข็งในการขับเคลื่อนอันนี้ผมว่าถูกทางนะครับ แล้วก็ต้องชี้เห็นว่าปัญหาของ ป่าไม้เป็นปัญหาของทุกคนนะครับเพราะทุกคนอยู่ในพื้นที่ ง่ายๆเลยว่าวันนี้เมื่อป่าหายไป เราก็ร้อนแน่นอนนะครับ เมื่อร้อนต่อมาคือน้ำก็ไม่มีนะครับเมื่อน้ำไม่มีก็สามารถไม่สามารถที่ประกอบอาชีพได้นะครับกระทบต่อลูกหลานนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องให้ทุกคนตระหนักถึงปัญหาร่วมกันนะครับ สำหรับ แนวทางปฏิบัติผมคิดว่าคงจะต้องเสริมเสริมทาง ทางจังหวัดนะครับแต่ว่าในตามก็เป็นผมมี มุมมองหรือประสบการณ์อยากจะเพิ่มเติมไปเพื่อเห็นภาพในการขับเคลื่อน ได้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นเผื่อท่านจะอ่านประกอบของแผนนะครับ นะครับในการขับเคลื่อนในครั้งนี้ผมว่าต้องระดับชาตินะครับ ซึ่งแน่นอนครับท่านนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่ง นะครับและก็บูรณาการกับทางทุกภาคส่วนนะครับทุกกระทรวงนะครับในการแก้ปัญหานะครับทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมกระทรวงเกษตร กระทรวงพัฒนาสังคมนะครับกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นระดับปฏิบัติการในพื้นที่โดยซ้ำไปนะครับแล้วก็ หน่วยงานเกี่ยวข้องครับ ในส่วนของยุทธศาสตร์ผมว่ายุทธศาสตร์ที่สำคัญคือ ยุทธศาสตร์พระราชทานนะครับอันนี้ก็คงต้องนำมา สู่ทางปฏิบัติเข้าใจเข้าถึงพัฒนา และก็ปรัชญาสิบพอเพียงอันนี้เป็นว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ในการที่นำสู่การปฏิบัตินะครับ และกลไกผมว่ากลไกมีระดับชาติระดับจังหวัดอันนี้คือผมว่าเรามาสู่ทางคือทางจังหวัดเนี่ยมีบทบาทสำคัญ มันเหมือนคนที่ต้องนำนโยบายของรัฐบาลมาสู่โครงการกับเพื่อนก็คงจะสู่ ในส่วนของทางมหาดไทย ท่านว่าการจังหวัดนะครับคงคงเป็น ซี อี โอ หรือเป็นผู้จัดการเหตุการณ์ในพื้นที่ บูรณาการหน่วยงานเกี่ยวข้องในระดับพื้นที่เนี่ยเข้าด้วยกันนะครับ นะครับทั้งระดับ จังหวัดอำเภอ ตำบลหมู่บ้านนะครับมีทั้งเกษตรมีทั้งทรัพยากร มีทั้งสังคม มีทั้งตำรวจ มีหน่วยงานต่างๆให้เป็นระบบนะครับตั้งแต่จุดที่เป็นจังหวัดอำเภอหมู่บ้านตำบลนะครับเหมือนที่ท่าน ผู้ใหญ่หรือว่าฝ่ายวิชาการพูดว่าต้องบูรณาการทุกระดับเลยนะครับเพราะว่าทำงานโดยเดียวไม่มีทางเลยครับต้อง เรื่องน้ำก็ต้องเรื่องของกรมชลประทาน เรื่องป่าต้อง กระทรวงทรัพยากรนะครับ นะครับเหล่านี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ต้องบูรณาการเห็นภาพอย่างชัดเจนเรื่องอาชีพนะครับก็พาณิชย์เกษตรนะครับต้องเข้ามีส่วนร่วมมองภาพทั้งหมดนะครับอันนี้ผมว่าในส่วนของการบูรณาการระดับพื้นที่ทุกระดับนะครับ ให้เห็นผลอย่างชัดเจนระดับตำบลหมู่บ้านอำเภอซึ่งท่านก็ได้มีกำหนดพื้นที่ตรงนี้สิบแปดตำบล นะครับนะครับเพื่อเห็นภาพชัดเจนใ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 นปีนี้นะครับในการปฏิบัตินะครับ ในการปฏิบัติที่ผมคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยระดับนี้ผมแนะนำว่าท่านมีศูนย์นะครับผมแนะนำว่าท่านต้องมีศูนย์แบบ หมู่บ้านตำบลหรือว่ามีศูนย์ของของตำบล มีศูนย์ของ หมู่บ้านอำเภอจังหวัดเห็นภาพเลยมีแผนที่สถานการณ์นะครับเห็นการบุกรุกป่าเมื่อกี้ท่านผู้ใหญ่บ้านเห็นการบุกรุกต่างๆนะครับ แล้วถ้าเราออกแบบดูว่าตรงไหนจะเป็นเหมือนที่ว่า ยอดเขาเป็นสมหมวกนะครับ พื้นที่เกษตรนะครับแล้วก็ใส่รองเท้านะครับอันนี้ผมคิดว่าถ้าเราทำเป็น master plan เห็นปองภาพ ทั้งหมดในพื้นที่บุกรุกว่าทำยังไงบ้างก็ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ที่สำคัญมากออกแบบพื้นที่ให้มันชัด นะครับพอชัดแล้วเนี่ยมีเจ้าภาพในการปฏิบัติเช่นถ้าเป็นน้ำเนี่ยกรมชลมาช่วยก่อนได้ไหมหรือชาวบ้านนะครับตัวอย่างเช่นมาช่วยก่อนตอนนี้ทำเป็นฝายทำคือออกแบบเสร็จเนี่ยมันมีเจ้าภาพนะครับเกษตรใครเข้ามานะครับ เหล่านี้ผมคิดว่าท่านออกแบบพื้นที่ตามที่ปรัชญาของทาง หน่วยช่วยการได้แนะนำผมคิดว่าอันนี้เป็นหลักการสำคัญ สวมหมวกข้างบนเนี่ยป่าตอนนั้นเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ไร่ใครเป็นคนรับผิดชอบต่อการปลูกป่านะครับจะปลูกในปีไหนผมคิดว่าถ้าออกแบบนี้ก็จะดีนะครับผมพมเนี่ย จะมาช่วยเสริมท่านยังไงบ้างของของชาวเขานะครับอันนี้ผมคิดว่าถ้าออกแบบเสร็จปุ๊บหน่วยเจ้าภาพมันเกิดเกิดในการขับเคลื่อน นะครับ ในประการต่อไปคือเกี่ยวกับการ พอท่านทำแล้วคือการจัดตั้ง แกนนำนะครับและอาสาสมัครนะเพราะคนอยู่กับป่าได้และคนรักป่าสุดคือคนคือชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านคือคนที่รักป่าที่สุดเพราะว่าเขากระทบก่อนเพื่อนนะ นะครับต้นไม้หายไปเขาร้อนแน่นอน ต้นไม้หายไปน้ำไม่มีแน่นอนนะครับ ไม่มีน้ำเกษตรไม่ได้นะครับอันนี้กระทบอย่างแรงนะครับอันนี้คือจะต้องจัดตั้งแกนนำ จัดตั้งอาสาสมัคร และก็ปลุกจิตสำนึกของทุกคนให้รับผิดชอบต่อ ผืนดินแปลงนี้นะครับร่วมกันนะครับอันนี้ก็ผมว่าเป็นสิ่งที่ต้องต้องทำ นะครับในการปฏิบัติ แล้วก็กำหนดมาตรการนะครับมาตรการ เมื่อกี้ท่านมีอะไรก็เหมือนเหมือนมี มันมีมติของชุมชนในการดูแลป่าใช่ไหมครับ มันมีกฎหมายนะครับอันนี้ก็ต้องต้องใช้ทั้งมาตรการทั้งกฎหมายปกติ มาตรการชุมชนเข้ามาเข้ามามีส่วนในการปฏิบัติซึ่งทุกคนจะมีส่วนร่วมในการ ช่วยกันเฝ้าระวังหมดเลยนะครับอันนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่มาตรการนะครับเช่น หรือมาตรการภาครัฐนะครับบอกว่าเอ๊ะถ้าคนบุกรุกป่านะครับ เราก็ไม่ต้องรับซื้อพื้นที่พื้นที่พืชเกษตร ต้องประสานเอกชน ว่าถ้าผิดกฎหมายก็ไม่รับซื้อนะครับเหล่านี้ก็ เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าต้องนั่งคุยกันทั้งหมดเลยเห็นภาพของการปฏิบัตินะครับ แล้วก็ เรื่องของการพัฒนาอาชีพ สำคัญมากครับวันนี้ชาวบ้านอยู่ได้เพราะการปลูกพืช ข้าวโพดเลยครับนะครับแต่ว่า เมื่อเราเห็นว่าบุกรุกเกินไปแล้วจะต้องปรับอาชีพยังไงก็นี้ผมคิดว่าคงต้องมาคิด ทางด้านของ กระทรวงรับผิดชอบกระทรวงเกษตรนะครับอย่างไรบ้างนะครับหรือว่า เอกชนนะครับที่ที่จะมาช่วยอันนี้ผมคิดว่าเขาต้องมามาคิดทั้งระบบเลยนะเพราะว่าไม่ใช่ว่าพอเข้มงวดชาวบ้านปุ๊บเขาอยู่ไม่ได้นะครับอันนี้ผมได้มีโอกาสคุยกับทาง ผู้บริหารของ ซี พี นะครับที่ ที่บอกว่า จะยินดีที่จะมามาช่วยนะครับในภารกิจนี้และก็รับผิดชอบต่อสังคมในภารกิจนี้นะของของที่นี้นะครับ แล้วบอกว่า ต้องให้ชาวบ้านอยู่ได้นะครับ ไม่ทิ้งชาวบ้านนะครับนั่นก็หลักการนี้ก็ขอให้อาจจะคิดถึงว่าประชาชนที่อยู่กับเราเนี่ยเขาอยู่ป่าได้ นะครับไม่ทำลายป่ามีอาชีพดีนะครับรายได้ปกตินะครับอันนี้ต้องต้องคิดอย่างละเอียดพอสมควรนะครับ ในส่วนออกไว้ครับ ผมว่าเนื่องจากว่าระยะ เรื่องของป่าไม้ต้องใช้เวลานานมากครับเป็นห้าปีสิบปียี่สิบปีก็ตามครับ แต่ว่าเพื่อให้เกิดกำลังใจเนี่ยมันต้องมีเป้าหมายว่า ในปีนี้นะครับท่านจะท่านจะทำอะไรให้สำเร็จนะครับในปี ห้าแปดต่อห้าเก้าหกศูนย์ หรือห้าปีท่านต้องมีเป้าหมายเมื่อกี้ก็ทราบว่าสิบแปดตำบล นะครับเป็นเป้าหมายที่ที่ทำให้สำเร็จทางด้านปลูกป่าชุมชนได้กี่แห่งสามารถเปลี่ยนอาชีพประชากรได้ยังไงอันนี้ผมว่าต้องกำหนดเป้าหมายแห่งความสำเร็จไว้นะครับในการดำเนินการนะครับ สุดท้ายครับผมว่า ต้องมีการแรงเสริมนะผมว่าแรงเสริมคือว่าการยกย่อง ยกย่องผู้นำอย่างเช่นผู้ใหญ่บ้าน นักวิชาการนะครับท่านนายกอบตเมื่อกี้เนี่ย เป็นผู้นำที่ยกย่องเพื่อให้เป็นแม่ทัพในการแก้ไขปัญหาเพราะว่าปัญหาที่ต้องใช้แม่ทัพต้องใช้ผู้นำ เพื่อให้ประชาชนเกิดความยอมรับต่างๆเนี่ยยกย่องหรือประเมินผลเกษตรกรดีเด่นในการเปลี่ยนอาชีพ นะครับนี่ผมคิดว่าต้องต้องไปอันนี้ผม อาจจะให้ท่านเผื่อเผื่อท่านเอาไปใช้ได้ก็มาดูว่ามันให้กำลังใจ นะครับ ก็เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็เรียนว่าท่านนายกท่าน ผมประจำประชุมท่านครม.ทุกสัปดาห์ครับท่านห่วงใย พี่น้องมากครับพี่น้องผู้ใดพี่น้องที่ได้โอกาสนะครับซึ่งกระทรวงผมเป็นกระทรวงที่ดูแลเรื่องแบบนี้ก็มาให้กำลังใจแล้วก็มาเพื่อจะเป็นกลไกหนึ่งกระทรวงผมเป็นกลไกหนึ่งในการเข้ามาต่อ ในการแก้ปัญหาของทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้อง นะครับโดยมีท่านผู้ว่าการจังหวัดเป็น เป็น ซี อี โอ นะครับมีนายอำเภอระดับอำเภอ และก็นายกระดับอบตระดับตำบลเรามาช่วยกันและผมเนี่ยวันนี้มีศูนย์ชาวเขาก็จะมอบ ศูนย์นี้นะครับให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดได้ใช้กลไกของ ของศูนย์ชาวเขาเนี่ยมาเสริมการปฏิบัตินะครับแล้ววันนี้ผมก็เองก็ได้รับประสานทางทางท่านบริหาร ซี พี ก็ได้ ส่งนะครับทาง ซี พี มา ร่วมงานด้วยครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ เห็นถึงความรับผิดชอบต่อสังคมนี้นะครับแล้วก็ แต่ไม่ทิ้งไม่ทิ้งประชาชนนะครับให้ประชาชนอยู่ได้ในสังคมที่ ที่ดีในอนาคตมีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับ ครับก็ผมมีแค่นี้ครับอาจจะเป็นแนวทางที่ท่านอาจจะไปปรับแผนท่านได้นะครับแต่ว่ามองตรงกันคือประชาชนต้องแก้ปัญหาเองนะครับรัฐเป็นคนที่ชี้ทิศทาง และใช้กฎหมายของรัฐมาเสริมการปฏิบัติและก็บูรณาการทุกภาคส่วน นะครับในนี้รวมทั้งภาคประชาสังคมภาคภาค เอ็น จี โอ แล้วก็ภาคธุรกิจมาช่วยทำนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นแนวทางที่ผมจะให้ไปเพิ่มเติมนะครับครับ โอเคนะครับ